ทำไมสถานีรถไฟทางคู่ลพบุรีแห่งใหม่ ต้องย้ายไปอยู่นอกเมืองกว่า เก้า กิโลเมตร แก้ปัญหาข้อแย้งกรมศิลป์ กระทบโบราณสถานพระปรางสามยอดและศาลพระกาฬ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด จะนำข่าวสารเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่เส้นทางจากลพบุรีถึงปากน้ำโพนะครับท่านผู้ชม ที่สถานีลพบุรีใหม่นะครับท่านผู้ชม ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมไปกันครับเปรียบเทียบแล้วจากสี่ทางเลือก ปัจจุบันดีสุด มีเพื่อนๆถามเรื่องตำแหน่งสถานีรถไฟทางคู่ลพบุรีแห่งใหม่ ซึ่งถูกย้ายไปอยู่ในแนวถนนเลี่ยงเมืองลพบุรี บนแนวทางรถไฟทางคู่ ยกระดับเลี่ยงเมืองลพบุรี ซึ่งมีระยะทางประมาณกว่า ยี่สิบสาม กิโลเมตร ซึ่งจากเส้นทางนี้ทำให้มีคนเป็นห่วงเรื่องการเดินทางเชื่อมต่อเมืองลพบุรีของผู้โดยสาร ผมเลยขอเอาข้อมูลตั้งแต่การศึกษารายละเอียดโครงการตาม อี ไอ เอ มาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับท่านผู้ชมจากบทความสำคัญนะครับ เรามาทำความรู้จักกับทางรถไฟปัจจุบันที่ผ่านเข้ากลางเมืองลพบุรีกันก่อนนะครับ เส้นทางรถไฟลพบุรีปัจจุบันวิ่งผ่านกลางเขตเมืองโบราณลพบุรี แถมยังไปอยู่กลางดงโบราณสถานีของเมืองลพบุรี ตั้งแต่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรี วัดนครโกษา ศาลพระกาฬ พระปรางสามยอด โดยเฉพาะศาลพระกาฬและพระปรางสามยอดที่มีอายุกว่า แปดร้อย ปีนะครับ ทำให้เป็นจุดที่กรมศิลป์แสดงความเป็นห่วงใยในการก่อสร้าง ที่อาจจะมีผลกระทบได้เลยเสนอให้ทำแนวทางรถไฟใหม่ โดยการรถไฟได้ศึกษาในสี่เส้นทางคือ หนึ่ง วิ่งตามแนวคลองชลประทานเดิม เบี่ยงไปจากเส้นทางเดิมประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตร แต่ก็จะมีแนวแหล่งโบราณสถานใกล้เคียงเล็กน้อย จริงๆแนวนี้ดีที่สุด แต่ไปติดปัญหาใช้เขตพื้นที่กรมชลประทาน ซึ่งเป็นคลองระบายน้ำหลาก และในอนาคตจะมีโครงการขยายคลองจากชัยนาทถึงป่าสัก เพื่อแผนการพัฒนาในอนาคต ทำให้แนวนี้ถูกตัดทางเลือกออกไปทันทีนะครับ สอง ทางเลือกที่สอง ตัดทางรถไฟแนวใหม่ไปทางอำเภอท่าวุ้ง แต่เป็นพื้นที่น้ำหลาก และน้ำท่วมเป็นประจำ จึงทำให้ต้องออกแบบเป็นทางยกระดับเตี้ยๆ เพื่อป้องกันการขวางเส้นทางไหลของน้ำเมื่อฤดูน้ำหลากนะครับ สาม วิ่งในแนวเส้นทางเดิม แต่เป็นอุโมงค์คลองแห้งใต้ทางรถไฟปัจจุบัน ซึ่งในทางเลือกนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องแรงสั่นสะเทือนในช่วงก่อสร้าง และแรงสั่นสะเทือนของรถไฟที่วิ่งผ่านในอนาคต ทำให้ก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาให้กับกรมศิลป์ได้นะครับท่านผู้ชม ข้อที่สี่ วิ่งในแนวถนนเลี่ยงเมืองลพบุรี ทลสามหกหก ซึ่งเป็นถนนที่อยู่ระหว่างก่อสร้างณเวลานั้นนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเริ่มต้นจากสถานีบ้านกลับ แล้วยกระดับเข้าประจบถนนเลี่ยงเมืองลพบุรี วิ่งบนเกาะกลางถนนและก่อสร้างสถานีลพบุรีใหม่ บริเวณตำบลโพตลาดแก้ว ก่อนถึงจุดตัดถนนสิงห์บุรี ถึงลพบุรี ทลสามสามหนึ่ง จากนั้นทางรถไฟก็มุ่งหน้าต่อไปบรรจบกับทางรถไฟเดิมที่สถานีโคกกระเทียม ซึ่งเป็นทางยกระดับที่ต่ำลงมานะครับ ทางยกระดับช่วงนี้ค่อนข้างสูงประมาณ สามสิบ เมตร เพื่อให้ข้ามสะพานข้ามคลองที่อยู่ด้านล่าง และรองรับการก่อสร้างสะพานข้ามถนน ทลสามสามหนึ่ง บริเวณจุดตัดเลี่ยงเมืองลพบุรีในอนาคตได้นะครับท่านผู้ชม โดยทางเลือกที่สี่มีระยะทางยกระดับ ยี่สิบสาม กิโลเมตร ซึ่งจากการเปรียบเทียบแล้ว ทางเลือกที่สี่มีความเหมาะสมมากที่สุด ทั้งด้านลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม และการเวนคืนที่ดินของประชาชน ทำให้เส้นทางรถไฟทางคู่ และตำแหน่งสถานีลพบุรีใหม่ ตามที่เห็นกันที่ก่อสร้างในปัจจุบันนะครับท่านผู้ชม ต่อไปก็หวังว่าจะมีการพัฒนาพื้นที่โดยรอบ ที โอ ดี เพื่อรองรับสถานีลพบุรีใหม่ ที่เตรียมจะเปิดไวๆนี้นะครับท่านผู้ชม ปัจจุบันสถานีรถไฟลพบุรี ก็มีการก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม จากนั้นก็คาดว่าการรถไฟและเมืองลพบุรีจะเตรียมทำขนส่งมวลชน เชื่อมต่อกับเมืองลพบุรี เพื่อช่วยผู้โดยสารในการเดินทางได้สะดวกขึ้นนะครับท่านผู้ชม ข่าวล่าสุดยังไม่ confirm นะครับท่านผู้ชม ขบวนรถไฟที่จะย้ายมาวิ่งบนสถานีลพบุรีใหม่ จะเป็นขบวนรถไฟด่วนพิเศษ รถไฟด่วนและรถไฟขบวนสินค้า ซึ่งจะเป็นรถกลางคืนเป็นหลัก ส่วนรถไฟชานเมืองและรถไฟธรรมดาจะยังวิ่งเข้าสถานีลพบุรีเดิม เพื่อความสะดวกของประชาชนที่ได้อยู่ประจำ รายละเอียดของโครงการสายเหนือลพบุรีปากน้ำโพนะครับ ทางรถไฟเลี่ยงเมืองลพบุรีอยู่ในโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีถึงปากน้ำโพ มีระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร แบ่งสัญญาเป็น สาม สัญญาคือ สัญญาที่หนึ่ง ช่วงบ้านกลับถึงโคกกระเทียม ทางเลี่ยงเมืองยกระดับ ระยะทางทั้งหมด ยี่สิบเก้า กิโลเมตร มูลค่าของโครงการลงทุน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท สัญญาที่สอง ช่วงท่าแคถึงปากน้ำโพ ระยะทางทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก กิโลเมตร มูลค่าการลงทุน แปดพันหกร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท สัญญาที่สาม สัญญาอนัตสัญญาณนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับโครงการนะครับท่านผู้ชม รถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีถึงปากน้ำโพ ทำไมสถานีลพบุรีใหม่ถึงย้ายออกมาอยู่ถนนเลี่ยงเมืองสาย สามหกหก นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ขอขอบคุณครับ